สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งนะครับผม กับช่องวัยรุ่นกำลังสร้างตัวกับสวนป่าสร้างตัวของเรานะครับ อย่างที่ได้สัญญากับเพื่อนๆไว้นะครับผม เรามีภารกิจก็คือย้ายอึ่ง นะครับ ไปสวนป่าสร้างตัว นี่คือ ผมได้ทำการย้ายไป ใส่ถังไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูว่า วิธีการย้ายทำยังไงนะครับผม เป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่มาก มาดูกันเลย นี่เลยนะฮะเก็บไปเรียบร้อยแล้วครับเขาซ่อนตัวลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงนี้ หวังว่าจะยังมีชีวิตอยู่นะครับ มีประมาณ 20 ตัวนะครับผมอุปกรณ์ก็ จะมีเสียมนะฮะ แล้วก็ มีเหล็กเอาไปแทงจะไปผักหวานป่าด้วยนะครับผม ภารกิจ2อย่างในวันเดียวกันเลย นะครับ ก็เตรียมกรรไกรไปด้วย นะครับ แล้วก็น้ำ ดื่มนะฮะ คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรา จะออกเดินทางกันแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปที่ไร่ต่อเลยนะครับผม ระหว่างทางนะครับผม จะได้เจอกับบรรยากาศนะครับ ถ้าเจอฝูงวัวแบบนี้ก็ค่อยๆไปนะฮะอย่าไปแตรนะครับค่อยๆเราค่อยๆละเลียดละเลียดไปนะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะหลบของเขาเองนะครับ โอเคไปต่อครับผม ไหนๆก็ได้ถ่ายแล้วก็ยาวๆไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดมันยาวเกินไปเดี๋ยว ไปตัดให้มันสั้นลงมาก็ได้นะครับ ไปกันเลย ให้ดูชมบรรยากาศข้างทางนะครับผม ฝนตกใหม่ๆ ไม่รู้จะเข้าไร่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดชุกมากๆเนี่ย ทางมันจะแฉะแล้วก็ไม่อยากเอารถใหญ่เข้าไปเสี่ยงครับ ถ้ามีอะไรขึ้นมาก็ยาก วันหยุด ด้วยนะครับผมวันนี้วัน ไม่ได้ไปทำบุญที่วัดนะครับผม วันอะไรเอ่ยวันวิสาขบูชาใช่ไหมฮะ ก็เลยจะมา ปล่อยสัตว์นะครับผมมาร่วมทำบุญกันนะครับ เพื่อนๆ ที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม ครับก็ช่วยกันทำบุญได้ผ่าน ปุ่ม Subscribe นะฮะ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์นะครับ อันไหนที่ เพื่อนๆพี่ๆพอจะช่วยได้นะครับผมก็ ถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะครับวันนี้ ตาม GPS ก็ จะเป็นที่สวนที่ไร่กันทั้งนั้นครับผมโซนนี้ ใกล้ถึงแล้วเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ มาลุ้นกันว่าจะเข้าได้ไหมนะครับผม จะแฉะไหม ก็ภาวนานะครับผมภาวนา ขอยกมือไหว้สัก เจ้าที่เจ้าทางหน่อยครับผม ขอให้เข้าได้แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่า เห็นความตั้งใจของ ช่องเรานะครับผมโอ้ย นี่แหละที่เขาบอกว่า ต้องมีอุปสรรคบ้างนะเนาะ เพื่อนเกษตรกรครับผม แล้ว เข้าได้ไหมเนาะ <laughs> ทำอะไร
เกียร์
เหรอ ลุงไม่มาเหรอวันนี้
ไม่มาแล้ววันนี้
เหรอ
มาทำอะไร
จะเข้าไร่เข้าได้ไหม
ได้
ตกไม่แฉะเนาะ เนี่ยผมจะเข้าไปไร่ผมเนี่ยตรงเนี้ย
ได้
ครับผม เป็นไงลูกเบิ้มเป็นไงบ้าง
ดี
ดีนะ เจอเพื่อนเกษตรกรครับผมก็ ประมาณนี้แหละเนี่ยจะเลี้ยวลงไปตรงนี้ครับ เราก็ยังมีบุญวาสนาอยู่นะครับผมโอ้โอ้ เดี๋ยวถ้าเกิดยาวผมจะตัดคลิปให้เพื่อนๆนะครับผมมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะยาวไหมนะฮะ อันนี้คือ เป็น เกษตรกรที่มาเช่าไร่นะครับผม ให้แบ่งให้เขาเช่ามันมี2เจ้าครับ ไร่มัน ทำไร่มันทั้งคู่เลยครับผมทั้ง2เจ้าเลย ไปได้ไหมเนาะ คือปกติถ้าฝนไม่ตกหนักพอเข้าได้ครับผม พูดถึงเรื่องที่ก็ ถ้าเกิดว่าไม่ ปล่อยทิ้งไว้มันก็จะรกใช่ไหมครับก็เลย ให้เขาเช่านะครับผมก็ราคาไม่ได้แพงมากครับ อันไหนพอช่วย กันได้ก็ ราคาไม่แพงครับผม อีกอย่างแล้วก็ให้เขา มาช่วยหมุนเวียน ที่ดินของเรานะฮะ ขอปิดกระจกก่อนนะครับ จะได้ไม่รกนะครับผมถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้เลยเนี่ยโอ้โหจะมาพลิกฟื้นทีหลังเนี่ยยากเลยครับ โอ้ สาธุบุญวาสนานะครับผมของอึ่งน้อย โอ้ย เขาคงจะได้มีชีวิตที่ดีครับผม แสดงว่าเขามีบุญวาสนาร่วมกันอยู่นะเนี่ย ไม่เป็นไร นะ แต่ถ้าเกิดเข้าไม่ได้จริงๆก็ต้องขนกันมา <laughs> อาจจะเหนื่อยหน่อย ครับถึงยาวถึงนี้เลยครับให้เขาเช่านะครับผมพูดถึงเรื่องอะไรแล้วครับ เอาคุยไปมาทางก่อนนะครับ <coughs> คอแห้ง มาแต่เช้า ตอนนี้ก็ประมาณ ออกมาก็ประมาณ9 โมง 9 โมงครึ่งนะฮะมาถึงไร่ ก็ไม่ไกลมากครับผมประมาณ 7-8 โล เป็นทางลาดยางมาอยู่ก็ ไม่ได้แย่มากนะครับส่วนทางเข้าไร่นี่คือตัดมาเนี่ยก็ ต้องถาม เพื่อนเกษตรกรว่าตรงนี้เข้าได้ไหมนะครับเพราะว่า เราไม่ได้มานานเนี่ยฝนมันจะชุกไหมถ้าชุกมากๆเนี่ยดินมันจะ ติดหล่มติดอะไรหรือเปล่าตรงนี้ครับเพราะรถเรามันรถใหญ่มันยาก แต่ถ้าเป็นรถกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยไม่เท่าไหร่ นี่ครับอุปสรรค ถ้าไม่ได้มาบ่อยๆก็อย่างนี้เลยครับผมถ้าเกิดเป็นรถเก๋งเลยเข้าไม่ได้นะฮะ มาถึงแล้วภารกิจของเรานี่คือสวนไผ่สร้างตัวครับผม สวนป่าสร้างตัวของเราสวนไผ่ ได้รับฝนแล้วครับผม แทงหน่อแทงยอดโอเคชื่นใจครับผม มา ไปกันต่อ หญ้านี่ก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับผมไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวพอไร่มันโต ไผ่มันโตเนี่ย นะครับเดี๋ยวเขาก็จะ รากของเขาเนี่ยเขาก็จะกินพื้นที่แล้วก็ทำให้ จอดแล้วทีนี้ ต้นหญ้าเนี่ยจะหายไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นต้นไผ่แทนนะฮะ มีทางขวาง จอดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมา เลี้ยว ถอยกลับที่หลังนะครับผม ทางขวาง นี่ครับปุ๋ยขี้วัวนะครับผมปุ๋ยขี้วัว โดน ฝนนี่ชุ่ม ก่อนอื่นมาดูไผ่กันเลยครับผม นี่ไผ่กิมซุงก่อนเราจะไปทำการปล่อยอึ่งนะครับ โอ้โหเพื่อนๆชื่นใจไหม เนี่ยหน่อไผ่กิมซุงนะครับผมได้ฝนแทงหน่อขึ้นมาแล้ว <coughs> ช่วงหน้าแล้งอาจจะฝ่อบ้างนะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูคลิป นะครับย้อนไปดูคลิปนะครับผมก่อนหน้านี้ที่ผมถ่ายให้ดู จะเป็น ช่วงแรกๆเลยเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าไม่มีเวลาใครอย่าอ้างว่าไม่มีเวลานะครับผมเนี่ยผมปลูกทิ้งไว้ มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ทำงาน ออฟฟิศบางครั้งเบื่อๆก็ นะครับผมมาไร่มาสวนมาป่า ครับผม นำตัวมาให้ยุงกัดเล่นนะฮะ ไม่ใช่ ประมาณนี้เลยครับผมเนี่ยเห็นไหมหน่อแทงหน่อขึ้นมาแล้วอีกหน่อหนึ่ง เนี่ยเดี๋ยวจะได้ตัดไปฝาก เพื่อน ญาติพี่น้อง อันไหนพอฝากได้ก็ฝากโอ้โหนี่ ได้ปุ๋ยขี้วัว แอบแทงขึ้นมาตอนไหนเนี่ย เพื่อนๆดูนะ ไม่ได้เตรียมมานะครับผมนี่อยู่ดีๆอ่ะ แทงขึ้นมาเฉยเลย นี่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงแล้ว มีหน่ออีก มาลุ้นกันว่าจะมีน้ำไหมครับ แต่ละปีต้องลุ้น โอ้ตกก็จริงนะแต่ว่า โอ้โหน้ำแทบไม่ขังเลยอะไม่มีน้ำเก็บน้ำไม่อยู่เลยเพื่อนๆ ดูสิ เดี๋ยวผมจะปล่อยโซนนู้นนะฮะ จะเป็นโซนที่มีร่มนิดนึง โอเคเดี๋ยวเป็นการไม่เสียเวลา และเสียนาฬิกา เดี๋ยวมาเริ่ม <coughs> ทำการ ขุดดินนะครับผมให้เตรียมดินไว้ <coughs> เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเด้อขอ ให้ผมทำภารกิจสำเร็จด้วยเด้อสาธุ โอ้ยเหนื่อย ต้นดัง สวัสดีครับผม คลิปต่อจากเมื่อกี้นะครับ ภารกิจย้ายอึ่งฉุกเฉินนะครับผม ก็ได้ทำการขุดแล้วนะครับ คือได้ทำการขุดดินให้เขา ให้มันร่วนซุยเขาจะได้ทำเขาไปซ่อนตัวได้ อากาศจะได้ไม่ร้อนนะครับผม ก็จะมีเลือกทำเลฮะ ให้เป็นร่มหน่อยหนึ่งครับผม นี่ ตรงนี้ให้อยู่กับใกล้ใกล้กับสระน้ำนะครับ แต่ตอนนี้มันน้ำอาจจะยังไม่มีก็จริง แต่มันต้องมีแหละ เดี๋ยวให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อน ถ้าเกิดมีน้ำปุ๊บเนี่ยเขาก็จะลงไปวางไข่ได้นะครับ ให้อยู่รวมกันเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นผักหวานนะครับผม วันนี้มีภารกิจสองอย่างครับ เดี๋ยวจะลอง ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองจับเขา ทีละตัวสองตัว ลอง โรยดินทรายก่อนนะ ปึ๊บ ลองดูสิ เจ้าหนู จะให้อยู่รวมกันไปเลย เขาจะได้มีคู่ เลือกเอานะลูก อ่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆครับผม มีประมาณ 20 ตัว ต้องทะนุถนอมเขาหน่อย ให้เขามาอยู่กับธรรมชาติครับ มีมดมีแมลงหรืออะไรอย่างเงี้ย เยอะอยู่แล้วในธรรมชาติ เอาไว้ในโอ่งก็รอวันตาย เพื่อเขาจะได้ขยายพันธุ์อยู่ตรงนี้นะครับผม สัตว์พื้นถิ่นของเรานะครับ เป็นสร้างแหล่งอาหารได้ นะครับ จะอยู่ได้ไหม ลองดู จริงๆมันต้องเป็นผืนทรายแบบนี้เขาจะชอบอยู่ แต่ไร่เรา มันเป็นดินเนี่ยลูกรัง แต่ก็ขุดให้เขาแล้วแหละ เดี๋ยวทีนี้เขาคงพัฒนา ในการขุดต่อเนาะ เพราะเขาเก่งแล้ว เดี๋ยวเขาก็ซ่อนตัว ที่จริงจะไปปล่อยไร่มันก็ได้ครับ แต่เพียงแต่ว่า มันเป็นไร่มันของที่ให้เขาเช่าอะ กลัวเขาฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ใช่เลย ยา เขาเรียกอะไรกำจัดศัตรูพืชอะไรพวกนี้ กลัวจะตายก่อนครับ เอาลงไปเลยลูก เออ ไม่ลงไม่รอดนะ ไม่ลงไม่รอดนะ ลงไปเลย หาเพื่อน ครับเพื่อนๆช่วยกัน ทำบุญนะครับ วันนี้วัน วิสาขบูชานะครับผม ก็ สามารถ กดปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการทำบุญ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ ได้เข้าวัดทำบุญนะช่วงนี้อาจจะมี เวลาน้อยนะครับผมไปทำภารกิจอย่างอื่น ก็นี่เลยครับ ไม่ยากเลยนะฮะไม่ยากเลย ขอแค่เพื่อนๆ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง เราจะได้มีกำลังแรงใจนะครับผม ในการ ทำคลิปดีๆ ส่งเสริม ปลูกฝัง จิตสำนึกให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ ถ้าใครได้มาดู ไม่ได้บอกว่าให้ เป็นไอดอลหรืออะไรนะครับผมเพียงแค่ กระจาย ความรู้ หรือกระจายแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้กันและกันนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะทิ้งเขาไว้สักพักหนึ่งครับ มาดูว่าเขาขุดลงไปยัง ถ้าเขาขุดลงไปแล้วเนี่ย ทุกตัวแล้วก็จะได้กลับ ไปทำ ภารกิจมันไม่ใช่กลับ จะได้ทำภารกิจโอ้ย ปลูกผักหวานต่อนะครับ โอ้เยอะอยู่นะนี่กี่ตัว น่าจะเกิน20ครับผม ไม่ได้นับ อันนี้จะไปไหนเนี่ยไม่อยู่นี่ ไม่อยู่กับเพื่อนเนี่ยสองตัวเนี่ย จะไปไหน มานี่ก่อน มันจะตาย ไปไหนแล้ว มันจะโดนกิน มานี่ก่อนมานี่ก่อน จะไปไหนลง อยู่กับเพื่อนก่อน มันยังไม่มีน้ำเลย อ่ะ ขึ้นไปนู่นขึ้นไปนู่น ยังไม่มีน้ำเลยไปไหนล่ะ เออ อ้าวไปซะแล้ว ขุดลงไปก่อน จะไปไหน มันไม่มีน้ำตรงนั้นน่ะ ไปก็ตายนะ ฝนยังไม่ตกเอ้ยน้ำยังไม่มี โอ้ไปละอ่ะ ถ้าเขาจะไปก็ต้องปล่อยแล้วแหละ บังคับไม่ได้ละ เอางี้แล้วกัน น่าจะหมดแล้วเนาะ น่าจะหมดแล้วเพื่อนๆ อ่ะประมาณนี้ก่อน ถ้าเกิดว่าตัวไหนเขาอยากไปนะ ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ของเขาหรือเปล่า ก็ให้เขาไปก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่ามีน้ำมีอะไรขึ้นมาก็กลัวจะเหยียบไม่ใช่อะไรหรอก เขาก็จะได้วางไข่แล้วก็ แพร่ขยายพันธุ์ ให้กับสวนป่าสร้างตัวของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ การปลูกผักหวานป่านะครับผม ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขกับการทำบุญ วันนี้นะครับผมวันวิสาขบูชา สวัสดีครับ